นานๆทีจะได้เห็นคนนี้ให้สัมภาษณ์ครับคาโอรุ มิโตมะครับปีกทีมชาติญี่ปุ่นนะได้พูดติดตลกนะฮะว่าต้องขอบคุณพ่อกับแม่ที่ได้มอบขายาวๆให้กับผม ซึ่งมันช่วยให้ผมเนี่ยตวัดบอลก่อนข้ามเส้นในเกมกับสเปน แล้วก็ชนะสเปนได้แถมไม่พอเข้ารอบในฐานะแชมป์กลุ่มด้วยสำหรับทีมชาติญี่ปุ่นนะครับมาฟังกันหน่อย เราต้องบอกว่าญี่ปุ่นครับผ่านเข้ารอบ 16 ทีมสุดท้ายในฐานะแชมป์กลุ่ม E นะหลังเอาชนะสเปนแล้วก็เยอรมันในรอบแบ่งกลุ่มถือว่ามาโหดจริงๆ เกมที่ถูกพูดถึงมากที่สุดก็คงหนีไม่พ้นเกมที่ญี่ปุ่นเจอกับสเปนนะซึ่งมิโตมะเนี่ยตวัดบอลกลับเข้ามาในสนามและช่วยให้ทีมได้ประตูชัยในเกมนี้ด้วย ถือว่าเป็นประตูตัดสินเลยนะครับ แม้ว่ามันจะดูเหมือนว่าลูกบอลเนี่ยจะข้ามเส้นไปแล้วแต่การตัดสินด้วยเทคโนโลยีต่างๆ ก็ช่วยยืนยันได้ว่าลูกบอลยังไม่ข้ามเส้นไปทั้งใบนะซึ่งมิโตมะก็พูดติดตลกว่าที่ทำแบบนี้ได้ ก็ต้องขอบคุณพ่อกับแม่ที่มอบขายาวๆให้นะมาฟังคำพูดของมิโตมะหน่อยเขาพูดกับทอล์กสปอร์ตเขาบอกว่า บอลยังไม่ออกแน่นอน ผมไม่ได้เห็นทุกอย่างหรอกนะ แต่ผมเห็นนิดหน่อยแล้วก็คิดว่าอย่าออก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 นะ <laughs> ทุกคนน่ะเชื่อว่ามันยังไม่ออกและผมก็ชอบ VAR มากๆ ผมขอขอบคุณพ่อกับแม่จริงๆที่มอบขายาวๆให้ผมตัดสินใจค่อนข้างเร็ว และผมก็ไม่รู้ว่าทำไมลูกที่ผมส่งไปเนี่ยถึงไปเด้งที่เพื่อนร่วมทีม เพราะมันค่อนข้างยากมากเลย อันนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นคำสัมภาษณ์ของมิโตมะนะครับเพราะว่าคืนนี้พวกเขาเนี่ยจะต้องเจอกับงานหนักอย่างโครเอเชียนะครับตัดเชือกกันเลยใครจะได้เข้ารอบต่อไปนะครับคืนนี้ญี่ปุ่นครับเจอกับโครเอเชียในเวลา 4 ทุ่มตรงนะตามเวลาบ้านเราแล้วก็ตี 2จะเป็นบราซิลกับเกาหลีใต้นะครับก็ฝากแรงใจแรงเชียร์ทีมจากเอเชียกันด้วยนะครับขอบคุณครับที่รับฟังนะครับผม